ดูข่าวน้องแอฟทุกวันเลยอ่ะ แอฟว่ายังไงพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับเพราะว่าผม
เพราะว่าดังมาก
เชื่อแป้งค่ะ
จะให้แอฟสัมภาษณ์คนเดียว
พี่ว่าดีผมก็ว่าดี
โอเค
อ่าเชื่อแป้งหมด
มีหลายคน มีหลายคน
แป้งหมด
ใช่ค่ะเขาใจดีมาก
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ส่องพิรุธแอฟทักษอรใครคือคนคุยตัวจริงที่ทำให้หัวใจสมายลี่ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังจับตามองว่าสรุปแล้วคนคุยที่เป็นตัวจริงของคุณแม่หน้าหวานคือใครกันแน่เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่คนสวยสุด strong นะคะสำหรับแอฟทักษอรเสน่ห์แรงไม่เบาช่วงนี้ถูกจับจิ้นกับหนุ่มๆหลายๆต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาพูดหลายครั้งว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าจะเป็นพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมายอมรับว่าสนิทกับพี่แอฟหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ประกาศผ่านสื่อว่าชอบพี่แอฟนั่นก็คือตีธนพลแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาพูดว่าไม่มีการเจอกันนอกรอบแต่ว่ามักจะมีโมเมนต์หยอดหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยอดฟินแล้วก็มโนตามไม่ไหวแต่งานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าหนุ่มคนไหนจะเป็นตัวจริงของคุณแม่คนสวยเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟทักษอรนะคะก็ได้บอกเราว่ามีคนคุยก่อนหน้านี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวออกมายอมรับครั้งแรกนะคะผ่านรายการ Share to Share ทาง The Standard Pop นะคะกับประเด็นความรักซึ่งเธอเนี่ยยอมรับว่าตอนนี้มีคนคุยและอยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันและกันซึ่งช่วงหนึ่งของรายการนะคะแอฟทักษอรเนี่ยได้พูดถึงความรักในวัย สี่สิบ บวกของเธอว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ผิดพลาดทำให้มันไม่ได้อยู่คงทนมาถึงปัจจุบันประสบการณ์เหล่านั้นไม่ได้ทำให้ก้อนความรักของแอฟเขาหน้าตาน่ารักน้อยลงสมมติว่าก้อนความรักของแอฟเป็นรูปยิ้มรูปสไมลี่ในเมื่อก่อนทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างนั้นเราไม่เคยมองว่าล้มเหลวแล้วจะถึงจุดจบแอฟเนี่ยไม่เคยหมดศรัทธากับมันแค่ว่ามันจะใช่ไม่ใช่ในจังหวะไหนเท่านั้นเองถ้ามันใช่มันจะรู้สึกเองวันนี้เจอแล้วก็สไมลี่นะจากประเด็นนี้นะคะที่คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรเนี่ยได้ออกมายอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานะหัวใจมีคนคุยหัวใจก็สไมลี่แต่ยังไม่เปิดตัวนะคะว่าเป็นใครนี่เองนี่นะคะเลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยอยากรู้ต่างหาข้อมูลกันยกใหญ่นะคะว่าหนุ่มคนไหนคือตัวจริงซึ่งเรื่องของหัวใจของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนั้นนะคะมักจะมีข่าวออกมาอยู่บ่อยครั้งและก็จะซาไปนะคะหลังจากที่ต่างฝ่ายเนี่ยออกมาพูดแล้วว่าไม่มีอะไรจริงๆแต่แล้วนะคะก็มีเรื่องให้กระแสจิ้นนะคะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาอีกเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเมื่อคุณทิมพิธาไปเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสนะคะ พูดถึงประเด็นการเมืองแต่ในช่วงท้ายของรายการนะคะพิธีกรปากกล้าอย่างคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ยินคำถามถึงแอฟทักษอรนะคะจนทำให้คุณพิธานะคะถึงกับเก็บอาการไม่อยู่หลุดโป๊หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งในเหตุผลที่ตนนะคะมาออกรายการโหนกระแสก็เพราะว่าคุณแอฟเนี่ยเป็นคนติดต่อมาเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เมื่อโดนพิธีกรปากกล้าอย่างคุณหนุ่มปั่นนะคะว่าผมก็แปลกใจคุณยุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาไปติดตามคุณแอฟทางด้านคุณทิมพิธานะคะถึงกับเก็บทรงไม่อยู่เสียอาการพูดออกมาว่าคุณแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นพูดแบบนี้นะคะก็ทำให้แฟนๆเนี่ยจิ้นสิคะพ่อเราเนี่ยไปดูอาการของคุณทิมกันค่ะ
เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่ก็เห็นกันมานานแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกัน
ปรึกษาหารือกัน
ครับนี่เดี๋ยวแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับ เหมือนอย่างที่คุณแอฟตอบแล้วครับคุณแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นครับ
และคุณทิมพิธานะคะยังแซวคุณหนุ่มกรรชัยว่าให้ไปคุยกันต่อที่รายการสามแซ่บและคุณหนุ่มนะคะก็แซวคืนว่าถ้าไปจริงๆผมจะให้คุณแอฟเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์คนเดียวได้ไหมทางด้านคุณพิธานะคะยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่าได้พี่ว่าดีผมก็ว่าดีพร้อมกับหัวเราะนะคะ
พี่ว่าดีผมก็ว่าดีครับ
โอเค
งานนี้นะคะเรียกว่าเก็บทรงไม่อยู่ถึงกับต้องโทษลมโทษแดดกันเลยทีเดียวนะคะถ้าเราเนี่ยจะไม่เชื่อก็จะเป็นการหักหาน้ำใจของคุณทีมจนเกินไปค่ะเอาเป็นว่าพ่อว่ายังไงชาวเราก็ว่าอย่างนั้นค่ะ ทีนี้นะคะเราไปจับพิรุธทางด้านคุณแอฟทักษอรกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะในรายการสามแซ่บวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมนะคะที่มีมาดามแป้งเป็นแขกรับเชิญซึ่งมีบางช่วงของรายการนะคะมาดามแป้งเนี่ยชงเข้มมากโดยมาดามแป้งนะคะแซวว่าพี่ตามข่าวแอฟทุกวันเลยแอฟว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละดังนั้นนะคะคุณแม่แอฟเนี่ยก็ตอบขึ้นว่าแอฟเชื่อแป้งค่ะเอาละสิท่านผู้ชมวลีนี้นะคะมันคุ้นๆนะคะคุณผู้ชมได้ยินคำนี้แล้วเนี่ยนึกถึงหน้าใครคะ
ดูข่าวน้องแอฟทุกวันเลยอ่ะ แอฟว่ายังไงพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับเพราะว่าผม
เพราะว่า
ดังมาก
แอฟเชื่อแป้งค่ะ เชื่อแป้งค่ะ
ว่าแต่แป้งเนี่ยบอกอะไรแอฟนะทำไมแอฟเนี่ยต้องเชื่อแป้งด้วยงานนี้นะคะก็ทำเอากองเชียร์เนี่ยจับโยงสนั่นค่ะจากประเด็นวลีฮิตติดไวรัลนะคะแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นหรือว่าจะเป็นพี่หนุ่มว่าดีผมก็ว่าดีของคุณพิธานะคะกับวลีที่คุณแม่แอฟเนี่ยได้ทิ้งไว้กับมาดามแป้งนะคะแอฟเชื่อแป้งค่ะนี่เองจึงเป็นพิรุธข้อแรกนะคะที่ชวนให้ชาวเน็ตเนี่ยสงสัยพิรุธประเด็นที่สองนะคะหากท่านผู้ชมเนี่ยลองย้อนไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะคะประมาณวันที่หกกรกฎาคมนะคะคุณแม่แอฟเนี่ยได้มาเคลื่อนไหวผ่านแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะที่มีชื่อว่า Threads ทาง Meta นะคะก็ได้ออกมาเปิดตัวแบบสดๆแอปร้อนๆนะคะโดยคุณแม่แอฟเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะคะว่า Hello Threads พร้อมกับอีโมจิยิ้มนะคะหรือว่า Smiley และหากเรานะคะไปดูทางด้านบัญชี Threads ของคุณทิมพิธาในวันเดียวกันนะคะก็จะพบว่าคุณทิมเนี่ยได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่าพิธารายงานตัวครับพร้อมกับอีโมจิยิ้มนะคะหรือว่า smiley หากเราสังเกตโพสต์เกือบทุกโพสต์ของคุณทิมพิธานะคะแล้วก็โพสต์คุณแม่แอฟจะใช้สัญลักษณ์อีโมจิยิ้มหรือว่า smiley เหมือนกันค่ะแม้แม้อะไรเนี่ยมันจะบังเอิญขนาดนั้นคะท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่าโปได้ไหมคะหรือว่าหนุ่มที่ใช้สัญลักษณ์ยิ้มคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำให้หัวใจสไมลี่ใช่ไหมคะมามีแอฟและพิรุธที่สามนะคะหากเราเนี่ยย้อนไปเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาที่คุณแม่คนสวยนะคะได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่ารูปแรกแอปใหม่นะคะซึ่งคือแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Threads นะคะที่ทาง Meta เนี่ยได้เปิดตัวระบุข้อความนะคะว่ารูปแรกกับผมทรงใหม่แอปใหม่เมื่อกี้นี้เลยค่ะและก็มีการแชร์ภาพถ่ายคู่กับช่างตัดผมชื่อดังนะคะผ่านสตอรี่ ไอ จี อีกด้วยซึ่งก็ดูปกตินะคะไม่มีพิรุธอะไร แต่ทำเอาชาวเน็ตนะคะมโนอีกรอบหลังจากที่ปรากฏภาพทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะไปตัดผมร้านดังที่คนบันเทิงนะคะชอบใช้บริการโดยเป็นร้านเดียวกับแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญซึ่งเจ้าของร้านตัดผมดังกล่าวนะคะได้เผยภาพคู่คุณทิมพิธาพร้อมระบุข้อความว่าเป็นเกียรตินะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้โพสต์ภาพคู่แอฟทักษอรนะคะระบุว่าสวยมากครับแต่ชาวเน็ตนะคะโฟกัสผิดจุดพุ่งเป้าไปที่เสื้อเจ้าของร้านนะคะว่าเป็นตัวเดียวกันเป๊ะทำ เอฟ ซี เนี่ยแห่ถามกันกระจายนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยมาด้วยกันหรือไม่แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าโป๊ะอีกดอกไหมคะท่านผู้ชมงานนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เชียร์ให้ทั้งคู่ลงเอยนะคะต่างก็ฟินไปตามๆกันค่ะจากข้อมูลที่นักสืบโซเชียลนะคะเขานำมาเชื่อมโยงปะติดปะต่อต่อมจิ้นต่อมฟินข้างต้นนะคะหนุ่มคนไหนคือหนุ่มที่มาวินที่เป็นคนคุยตัวจริงนะคะเท่าที่มีเนี่ยให้เห็นตามหน้าข่าวเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีสามคนเข้าไปแล้วไหนจะมามืดที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอีกล่ะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณแอฟนะคะเลือกไว้แล้วแค่ยังไม่เปิดเผยเพราะเชื่อที่หมอดูบอกนะคะว่าถ้าเปิดแล้วจะไม่รุ่งยังไงก็คงต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าตัวจริงของคุณแอฟทักษอรจะเป็นใครแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดว่างานนี้เนี่ยใครมาวินใครคือหนุ่มที่ทำให้หัวใจหรือว่าเจ้าก้อนความรักของมามีแอฟเนี่ยเป็นรูปยิ้มสไมลี่
คุณโจเลยนะคะ เพื่อคุณโจเลยนะคะ เพื่อคุณโจเลยนะคะ
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ